เอาให้ตั้งคำถามสักคนหน่อยเอาสิริชาติช่วยตั้งคำถามหน่อย
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับต้องเป็นคำถามที่เกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อมอนีแดงเลยไหมครับหรือว่าเป็นคำถามอื่นๆก็ได้ครับ
ทั่วไปอย่างอื่นก็ได้ครับ
ครับพอดีผมอยาก
คนที่ คลื่นหายไปของสิริชาติ คลื่นหายไปนิดนึง ทวนคำถามใหม่ ครับ
ครับพอดีผมอยากถามว่า ทำไมเราจึงต้องมีการบรรจุวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยลงไปในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการครับ
ทำไม เราต้องบรรจุใช่ไหม
ใช่ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องไปถามรัฐมนตรีศึกษาเนาะ <laughs> วันคำใช่ไหม จริงๆก็เขาก็มีมาก่อนนั่นแหละคือจริงๆเนี่ยเนื่องจากการเรียน
ครับ
การสอนในถ้าตะวันตกนี่เนาะตะวันตกอย่างออสเตรเลียอเมริกา หรือในยุโรปบางประเทศเขาจะไม่ให้เอาความรู้เรื่องศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของการ เป็นหลักสูตรในรายวิชาเรียนเนาะนะครับ โดยเฉพาะตะวันตกเนี่ยเขามีประสบการณ์จากสมัยกลางที่สมัยกลางก็คือศาสนาจักรครอบคลุม หรือครอบงำการเมืองการปกครองทำให้ผู้คนเบื่อหน่ายกับศาสนา นะครับเพราะนั้นมีช่วงหนึ่งที่ลัทธิคอมมิวนิสต์คาร์ล มาร์กซ์ ที่ตั้งเจ้าของ ลัทธิ คอมมิวนิสต์นะครับ หรือสังคมนิยมเขามีเขียนไปทฤษฎีไว้ว่า ศาสนาคือยาฝิ่นศาสนาคือยาเสพติดศาสนาคือความหลอกลวง เพราะว่าเขาได้ประสบการณ์จาก อะไรจากสมัยกลางแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเนื้อหาหลักคำสอน บางศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของการที่นำไปปฏิบัติไม่ได้ แล้วก็นอกจากเป็นความเชื่อนำไปปฏิบัติได้แล้วเนี่ยยังเป็นการบังคับหรือเป็นการทำร้ายคนที่เห็นต่าง ยกตัวอย่างเช่นในสมัยกลางคนที่มีความเห็นคัดค้านกับหลักคำสอนทางศาสนาหรือคัดค้านคัมภีร์เนี่ย จะถูกประหารจะถูกทำร้ายจะถูกแม่มด ไล่ ตีไล่ฆ่าอะไรทุกนี้ไม่มีความสุขเพราะนั้นคนตายด้วย แนวความคิดทางศาสนามีเยอะเพราะนั้นในต่างประเทศจึงเขาจึงไม่ให้ สิ่งที่เป็นหลักคำสอนในศาสนาเขาบอกว่าเป็นแค่ความเชื่อไม่ใช่ความรู้ เนาะนะครับ ไม่ใช่ความรู้เพราะว่าแนวความคิดอะไรที่วิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ทดลองไม่ได้ นะครับมันทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมโดยเฉพาะในออสเตรเลียเนี่ยนะครับเขาห้ามถ้าอยากจะสอนศาสนาให้ไปสอน ในบ้าน มาสอนในที่ชุมชนหรือโดยเฉพาะในสถานศึกษาเขาห้ามเนาะนะครับมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้แหละทีนี้คำถามของสิริชาติที่บอกว่าทำไมต้องบรรจุพุทธศาสนาเป็นรายวิชา เป็นวิชาหนึ่งในสังคมของเราสูตรนะครับ โดยสาระ ที่แท้จริงเนี่ยนะครับถ้าหลักคำสอนของศาสนามันไม่ใช่ความเชื่อ ธรรมดา แต่มันเป็นความรู้เนาะนะครับมันเป็นความรู้ที่ไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มันสามารถที่จะอันนี้คือหลักคำสอนที่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกที่ไม่ได้มีการบิดเบือนเนาะนะครับ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้อย่างเรียบง่ายแล้วก็ลดขั้นตอนในเรื่องของพิธีกรรมความเชื่ออะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นหลักคำสอนพวกนี้นะครับในทางพุทธศาสนาเนี่ยไม่บังคับให้ใครเชื่อไม่บังคับให้ใครปฏิบัติ มันแล้วแต่คนที่มีความเคารพความเชื่อแล้วนำไปปฏิบัติเพราะนั้นไม่เป็นการบังคับอะไรทำนองนี้ แล้วหลักที่สอนจริงๆแล้วเนี่ยในพุทธศาสนา มันจะต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความคิดหรือสติปัญญาเป็นผู้สอน แต่กระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงศึกษาที่อาจารย์ว่าบอกว่ามีความรู้น้อยที่สุด <laughs> คือเอาคนที่ไม่มีความรู้ทางพุทธศาสนามาสอน เอาใครก็ไม่รู้จบไหนมาก็ไม่รู้เราเอามาสอนพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นการดูถูกภูมิปัญญามาก ภูมิปัญญาของเด็กภูมิปัญญาของผู้เรียนมากเพราะนั้นเนี่ย เวลานักเรียนนักศึกษาได้เรียนวิชาพุทธศาสนาเนี่ยจึงเรียนไปด้วยบ่นไปด้วยแล้ว บางทีก็ให้ท่องอะไรก็ไม่รู้อะไรทำนองเนี่ยซึ่ง ในความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ย คนที่สอนวิชาพุทธศาสนาในเมืองไทย ส่วนหนึ่งเนาะไม่ใช่ทั้งหมด ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเวลาจะเอาพุทธศาสนาไปสอนก็ ให้คนอื่นเป็นคนดีแต่ตัวเองไม่เป็นคนดีเนาะนะครับ บังคับให้นักเรียนเป็นคนดีแต่ตัวเองไม่เป็นคนดี ยกตัวอย่างเช่นบังคับมาห้ามนักเรียนดื่มเหล้าสุรายาเมาแต่ตัวเองดื่มหรือสูบบุหรี่อะไรทำนองเนี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ย มันจึงขัดแย้งกับความเป็นจริงเพราะนั้นคนที่จะสอนวิชาพุทธศาสนาได้ต้อง นับถือศีลห้าให้ครบปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมให้ครบแล้วก็ไปสอน แล้วก็มีความรู้เรื่องศาสนาในแง่ของการปฏิบัติไม่ใช่เอาพุทธศาสนาไปเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจหรือในการสร้างความยำเกรงบอกว่า ข้าพเจ้าสอนวิชาพุทธศาสนาข้าพเจ้าเป็นคนดีเพราะฉะนั้น ทุกคนต้องมองว่าข้าพเจ้าเป็นคนดีต้องกราบไหว้ข้าพเจ้าอะไรทำนองนี้แต่ลับหลังเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรทำนองนี้นี่คือสาระสำคัญของวิชาพุทธศาสนาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยคือความรู้ที่นำไปปฏิบัติได้ เป็นธรรมะที่รักษาและคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติในศีลในธรรมได้ไม่ใช่ความเชื่อหรือสิ่งที่ครูสอนบอกหรือบังคับให้เชื่ออะไรทำนองนี้นะครับเอ้าตอบคำถามยัง <laughs> อีกคนหนึ่ง ชยพลเกิงผล มีใครมั่งนะที่อาจารย์ยังไม่ถามเนี่ย ชยพลเข้าอยู่ในสายไหม
อยู่ครับผม
เอาจะถามหรือจะตอบ
เอา ลองตอบก็ได้ครับ
<laughs> เอาศิริชาติลองตั้งคำถามสักถามหนึ่งให้ชยพลตอบหน่อย
อืม
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตคิดคำถามแป๊บหนึ่งนะคะ
อีกคนหนึ่งสุริรัตน์จินดาศรีอยู่ในสายไหมสุริรัตน์
อยู่ค่ะ
สุริรัตน์ตั้งคำถามอะไรให้สักคำถามหน่อยเพื่อให้ชยพลจะ ตอบ ช่วยสิทธิชาติหน่อยนะครับสิทธิชาติตั้งคำถามด้วยเผื่อมีคนอื่นตอบด้วย
ครับ
สุริรัตน์มีคำถามเนาะ
หนูสงสัยอันนี้ค่ะอาจารย์ คือหนูก็คิดว่าคงหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนหนูคือวันพุธกลางคืนคือวันไหนคะคือวันอังคารที่จะไปเป็นวันพุธหรือว่าวันพุธที่จะเป็นวันพฤหัสค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากชยพลเนื่องจากชยพลเนี่ยตอนนี้จะได้รับการสถาปนาเป็นโหรประจำ ศาลเจ้าพ่อ <laughs> ชยพลจะตอบยังไงเพราะว่าชยพลอยากตอบคำถามเพราะนั้นเนี่ยก็ชยพลในฐานะเป็นผู้รู้ประจำศาลเจ้าพ่อ วันพุธกลางคืนคือวันไหนเป็นคำถามของสุริรัตน์
ถ้าตามความเข้าใจนะครับถ้าเกิดภาษาคนเราที่คุยกันปกติถ้าถามว่าวันพุธตอนกลางคืน เราก็ต้องคิดถึงกลางคืนวันพุธใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าแบบพูดตามภาษาที่เราพูดกัน ถ้างั้นในความหมายของผม
วันไหน
น่าจะเป็นวันพุธตอนกลางคืนมากกว่าครับผม
กลางพุธคืนหมายถึงวันพุธ วันพุธเราเริ่มต้นจาก6 โมงเช้าของวันพุธเนาะ
ครับผม
แล้วก็ยาวไปถึงของ6 โมงเช้าอีกวันหนึ่งใช่ไหม คือเช้าวันพฤหัสนั่นคือคืนวันพุธตามความหมายของผู้เชี่ยวชาญชยพล
ครับผม ครับ
<laughs> สุริรัตน์ได้คำตอบแล้วเนาะ
ค่ะ
วันพุธกลางคืนก็คือ เราวันพุธกลางวันก่อนวันพุธกลางวันก็คือ6 โมงเช้าของวันพุธ นะครับ6 โมงเช้าของวันพุธคือดวงอาทิตย์ รุ่งอรุณของวันพุธตอนเช้าแล้วก็ยาวไปนะครับ แล้วกลางคืนของวันพุธก็คือตั้งแต่6 โมงเย็นของวันพุธไปถึง6 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง คือวันเช้าวันพฤหัสนะครับถึง6 โมงเช้าถึงตีห้าไม่ใช่6 โมงเช้าไปถึง ตีห้า 59 นาที เรียกว่าพุธกลางคืนเนาะนะครับ วันพุธกลางคืนมันมีสาระสำคัญยังไงถ้าเราไปเทียบกับความเชื่อแบบฮินดูเนี่ยนะครับ วันพุธกลางคืนจะเป็นวันเกิดของดาวของราหูเนาะนะครับราหูจะเกิดวันพุธกลางคืน เพราะฉะนั้นใครเกิดตั้งแต่เวลา6 โมงเย็น ของวันพุธเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ6 โมงเย็นไปถึง6 ทุ่มไปถึงตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า นะครับไปถึงตีห้า 59นั่นแหละนะครับเรียกว่าเป็นวันพุธกลางคืน เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยจะบูชาพระราหูเป็น เป็นเทพประจำวันเกิด เทพ ราหูเนี่ยมีเป็นเทพองค์เดียวที่ไม่ตายเนาะนะครับเป็นอสูรนะครับราหูนี่เป็นอสูร ราหูตอน พระอิศวรพระนารายณ์พระศิวะหรือเทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายกวนเกษียรสมุทรเนี่ยนะครับแล้วได้น้ำอมฤตมาเนี่ย ราหูได้ดื่มน้ำอมฤตด้วยนะครับพอดื่มไปถึงครึ่งคอหรือครึ่งตัวเนี่ยนะครับ พระนารายณ์เห็นเข้าก็เลยขว้างจากมา ทำให้ราหูขาดครึ่งท่อน นะครับแล้วก็เหลือแต่หัวเนี่ยนะครับเหลือแต่หัวไม่มีปากเนาะนะครับเรียกว่าราหูไม่ตายนะครับ ความพิเศษของราหูก็คือเป็นคนที่มีเซนส์คนที่เกิดขึ้นกลางคืนวันพุธเนี่ยนะครับมีเซนส์พิเศษ ถ้าท่องคาถาพระราหูแล้วก็ไหว้พระตอนกลางคืน หรือจะไปสวดที่ศาลเจ้าพ่อเนี่ยจะขลังและศักดิ์สิทธิ์มากสามารถที่จะบอกหวยคนได้เนาะนะครับ อันนี้อาจารย์เล่าตามเขามานะครับก็ใครอยากทดลองใครเคยเกิดกลางพุธกลางคืนเนี่ยนะครับจะมีเส้นพิเศษแล้วก็สวดมนต์กลางคืน ตั้งแต่ 4 ทุ่ม 6 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็ สวดคาถาพระราหูแล้วก็ไปสวดอยู่ศาลเจ้าพ่อ นะครับอาจจะเห็นอะไรแปลกๆเพราะนั้นถ้าเห็นอะไรแปลกๆไม่ต้องชวนอาจารย์เนาะนะครับ <laughs> นะครับก็เอาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็พวกเราถ้าไม่มีศีลห้าครบเนาะนะหรือไม่มีศีลไม่ถือศีลแปด ไม่ศีลห้าไม่ครบศีลห้าศีลแปดไม่ครบ พวกเราอย่าไปบอกหวยกับใครต่อใคร นะครับเพราะว่า มันจะเข้าตัวเองคือจะประสบอุบัติเหตุหรือจะอะไรล่ะ จะประสบภัยพิบัติเนาะนะครับจะเจ็บเล็กเจ็บน้อยหรือเป็นว่าจะเป็นไข้ได้ป่วยหรือประสบอุบัติเหตุนะครับถ้าเราบอกหวยคนอื่นโดยที่ฐานความคิดของเรามั่นหรือจิตใจของเราไม่มั่นคงเพราะนั้นถ้าจะบอกหวยบอกอะไรใครทายทำนายทายทักใครเนี่ย ถือศีลห้าศีลแปดให้บริสุทธิ์ถึงจะบอกคนอื่นได้เนาะถ้าไม่ศีลห้าศีลแปดไม่ครบ พวกเราอย่าริไปทำนะครับมันจะเข้าตัวเองนะครับก็อันนี้ ง่ายๆสำหรับวันนี้เนาะวันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องที่นี้เราก็ศาลเจ้าพ่อดินแดงแล้วก็ให้ใบงานเป็นใบบันทึกการเรียนรู้เป็นการทัศนศึกษาเนาะนะครับความจริงถ้าไม่มีโควิดอาจารย์ก็จะพาพวกเราไปที่ศาลเจ้าพ่อดินแดงเราไปดูของจริงนะครับพวกเราถ้ามีเวลาก็ไปดูของจริงแล้วจะเห็นอะไรได้ดีกว่านี้เนาะนะครับเพราะนั้นก็ วันนี้ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้ 10:47 น.นะครับอาจารย์ก็คิดว่าสมควรแก่เวลา ถือว่าคุยยาวนานมากนะครับพวกเราอาจจะ <laughs> อยู่หน้าจออยู่อะไรทั้งหลายนะครับอาจจะหนักหนาสาหัสหน่อยแล้วไม่เป็นไรนะครับอาจารย์ก็คุยเรื่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างคุยเรื่องเจ้าพ่อบ้างไม่มีเจ้าพ่อบ้างอะไรทั้งหลายนะครับหรือใครอยากจะเป็นเจ้าแม่ตอนนี้เจ้าแม่มอดินแดงยังไม่มีมีแต่เจ้าพ่อเนาะนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถ้าอยากจะเป็นก็นั่งสมาธิภาวนาถือศีลแปดนะครับ หรือมี sixth sense มี sense ที่6แล้วก็ไปคุยกับคนที่ดูแลศาลเจ้าพ่อเราจะรู้อะไรดีๆ นะครับถ้าอยากถูกหวยก็ไปถามธนกิจ นะครับ <laughs> เพื่อนของพวกเราอยู่ในศึกษาศาสตร์นั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาไปขอเจ้าพ่อมดินแดงได้ นะครับอ๋อนะครับอันนี้อาจารย์พูดเล่นพูด นั่นเนาะนะครับจะพวกเราอย่าเอาสาระสำคัญอะไรมากอันนี้เป็นตอนท้ายๆเพื่อได้ให้พวกเรา สนุกสนานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็เอาความรู้ไปด้วยเนาะวันนี้ ถึงตอนท้ายของการเรียนแล้วเนาะนะครับก็ขอสวัสดีกับนักศึกษาทั้งหลายขอให้พวกเรารักษาเนื้อรักษาตัว อยู่ห่างไกลโควิดชีวิตปลอดภัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะคะ อาจารย์ครับพอดีสัปดาห์หน้าเป็นวันที่12ซึ่งเป็นวันหยุดอันนี้คือไม่มีการเรียนการสอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นวันหยุดไม่มีการเรียนการสอนเนาะครับ
แล้ว ครับแล้วก็สัปดาห์ต่อไปจะเป็นสัปดาห์ที่วันที่19ซึ่งท่านอาจารย์มีไปเป็นวิทยากรที่สำนักหอสมุดหรือเปล่าครับ
ใช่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 เป็นวิทยากรที่สำนักหอสมุดให้พวกเราลงทะเบียนทุกคนได้นะครับมันจะมีหน่วยในกิจกรรมอาจารย์ลืมบอกไป บอกอาจารย์บอกในกลุ่ม Facebook แล้วแหละนะครับในรายวิชานี้ให้พวกเราลงเป็นหน่วยกิจกรรมแล้วก็อาจารย์จะออนไลน์อยู่ที่นั่นให้พวกเราเข้าฟังทุกคนเนาะนะครับ เป็นเรื่องวรรณกรรมเป็นเรื่องของความเชื่ออยู่ในสิ่งนี้ด้วยเนาะนะครับเอา สิทธิชาติ
ครับ
ถามดีมากเนาะถามดีมากเพราะอาจารย์ลืมไปอาจารย์จะคุยเรื่องนี้แหละนะครับก็ลืมทุกครั้งที่เข้าห้องมาเนาะเพราะนั้นก็ บอกให้พวกเราเข้ากลุ่ม แล้วก็ไปเรียนออนไลน์วันที่19เนาะนะครับให้พวกเราลงทะเบียนนะครับพวกเราลงทะเบียนหมดแล้วเนาะนะครับ
วันที่
มีหน่วยกิจกรรมด้วยนะครับตอนนี้หาหน่วยกิจกรรมยากอยู่นะครับก็ลงรายวิชานี้แล้วก็ จะได้หน่วยกิจกรรม คิดว่า ตอนนี้อาจารย์ปิดในเรื่องของเครื่องบันทึกเสียงแล้วล่ะนะครับก็ใครอยาก